ในทางการเมืองเมื่อคืนนี้เนี่ย การใช้แหล่งข่าว ในเวลา วิกาล 3 ทุ่ม ผมเชื่อว่าคนวางแหล่งข่าวเนี่ย คงเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือพอสมควร
อืม
แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยหน้า
ค่ะ
บรรดาสื่อสารมวลชนกระแสหลัก ก็รายงานทั่วแสดงว่าแหล่งข่าวเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อมีเบอร์
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาคงจะเป็นคนตัวสูงอะ
น่าจะเชื่อถือได้
แต่ก็เชื่อถือไม่ได้นะ เพราะว่าตั้งแต่การเลือกตั้งมาเนี่ย วันที่ 14 พฤษภาเนี่ย
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้แสดงจุดยืนเรื่องประธานสภา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอ้างว่าเมื่อพรรคที่หนึ่งได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว
ค่ะ อืม
พรรคที่สองควรได้ตำแหน่งประธานสภา
ค่ะ
เป็นการอุปโลกประเพณี นะครับสร้างความเชื่อประเพณีขึ้นมาใหม่ทั้งที่ไม่เคยมีว่าพรรคที่หนึ่งได้นายกพรรคที่สองจะได้ประธานสภา เพราะถ้าวางเรื่องนี้พรรคที่หนึ่งจะต้องได้ทั้งนายกและประธานสภา และก็อยู่ขั้นของการเจรจา ต่อมา ก่อนวันประกาศรับรองผล1 วัน ในท่ามกลางกระแสว่าพรรคก้าวไกลจะโดนสอย 20 คน
อืม
เรื่องขาดคุณสมบัติ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนี่แหละบอกว่าพรรคลำดับที่หนึ่ง ต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
อืม
พรรคลำดับที่สองจะได้รอง2 คนรองประธานสภา2 คน
เอาหลักการนี้
คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับผู้ เคยเดินตกเวทีมาแล้วเนี่ย
<laughs> เลขาพรรคค่ะ
เลขาธิการพรรค คุณภูมิธรรมที่เป็นรองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าพรรคที่หนึ่ง
อืม
ต้องได้ประธานสภา
อืม
คุณหมอชลน่านมาประกาศสำทับว่า
หัวหน้าเสริมไปอีก
ถ้ามีใครเสนอตัวเอง ให้เป็นประธานสภาก็จะถอน และก็เสร็จแล้วก็ คุณสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคอีกคน
อืม
ก็พูดลักษณะเดียวกัน
อืม
แต่ต่อมาวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ คุณอดิศรเพียงเกต หลังจากที่ว่า มันไม่มีเรื่อง นะครับการสอย 20 คนอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
กกต.รับรองทั้ง500 คน
500 คน
นะครับ จากเดิมต้องการจะเล่นบทพระเอก สักกรินตัวร้ายก็กลับมาอีกแล้ว สักกรินเนี่ยตัวร้ายก็กลับมาอีก สักกรินก็ต้องมาเปลี่ยนบทใหม่อีกครั้งนี่เป็นครั้งที่3นะครับแล้วก็เล่นเทคนิคตามที่ทราบในวันสัมมนาเอานักข่าว เข้ามาถ่ายบรรยากาศแล้วก็ถล่มก้าวไกลเสียราบเรียบ จนกระทั่งว่า คุณหมอชลน่านไปเจอผู้สื่อข่าว อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าแล้วถ้ามีพรรคการเมืองอื่นเสนอคุณสุชาติตันเจริญเนี่ย จะว่ายังไง คุณหมอชลน่านบอกว่าจะไปละเมิดสิทธิ์ไม่ได้
<laughs> เป็นสิทธิ์
หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยไปประชุม และก็มีมติเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่3แล้ว ว่า ต้องการตำแหน่งประธานสภา
อืม
และก็ให้ไปเจรจา
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ในตอนกลางวัน
อืม
คุณหมอชลน่านบอกว่ามันเหมือนกับการถูกคลุมถุงชน
อืม
25 ล้านเสียงไปมัด
มัดเอาไว้
จะออกก็ออกไม่ได้
อืม
คือพูดง่ายๆไม่อยากอยู่เบื่อชิบหายพูดภาษาเป็นไม่อยากอยู่คลุมถุงชนไม่ได้มีความรักอะไรทั้งนั้นแต่ออกไม่ได้ถูกมัด
อืม อืม
นี่กลายเป็นโทษประชาชนเลยนะ
นะครับ นะเพราะว่าผู้ใหญ่หมายถึง25 ล้านเนี่ยมัดเอาไว้แยกกันไม่ได้
เออ
อืม
คนที่พูดตรงอีกคนคุณวันอยู่บำรุง
ค่ะ
บอกว่าไอ้ที่หนึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้าห้องอยู่ที่ใครมีเพื่อนมากกว่าอันนี้พูดนี่เขาปากกระจายตรงกันไม่สลับซับซ้อน
อืม
ปรากฏว่าเวลา 3 ทุ่ม แหล่งข่าว
มาเลย
นะครับแหล่งข่าวมาเลยในเรื่องประธานสภา
เป็นข่าวรายงานมา
แหล่งข่าวรายงานว่าเพื่อไทยถอยแล้ว ยกตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกล ภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าพิธาไม่ผ่าน เสียงสวนะครับพรรคก้าวไกลจะต้องมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
อืมไม่ผ่านด่านสว อืม
ให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คือเงื่อนไขมันก็ตลกอยู่แล้ว เพราะใครก็รู้ว่าอย่างไรพิธาก็ไม่ผ่านเงื่อนไขนี้อยู่แล้ว วันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยนะครับถ้าต้องการยืนยันว่าแหล่งข่าวเมื่อคืนนี้เป็นความจริง
อืม ค่ะ
เพราะแน่นอนที่สุดบรรดากองเชียร์ทั้งหลายเนี่ย ก็มีความสุขนะเพราะว่าเป็นข่าวที่ต้องการจะฟัง
อืม
ฟังแล้วสบายรูหู
อืม
ว่าบัดนี้พรรคเพื่อไทยถอยแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งที่ว่า3 ครั้งนี้ไปมาไปมานี่ครั้งที่4นะ
อืม
ครั้งที่4ผมจึงเรียกร้องไปยังพรรคเพื่อไทยหนึ่งมายืนยันก่อนว่า แหล่งข่าวเมื่อคืนตอน 3 ทุ่มเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ เพราะว่าเมื่อคืนพิธาไปดูวอลเล่เนี่ย เขาก็ลังเลอยู่นะ เขาก็ถ้าจะพาดหัวบอกว่าอยู่ระหว่างการเจรจา เขาก็ไม่บ้าพอที่จะไปงับเหยื่อ นะครับพูดง่ายๆว่าข่าวปล่อยตอน 3 ทุ่มมันผิดปกติอยู่แล้ว
อืม
และก็ไม่ปรากฏว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั้นมันเป็นใคร
ค่ะ
เพราะนายกทักษิณยังไม่น่าเชื่อถือเลยพูดเรื่องการกลับบ้านมา20 รอบก็ไม่น่าเชื่อถือหัวหน้าพรรคพูดกลับไปกลับมานี่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
อืมเอ๊ะหรือว่าคนพูดอ่ะไม่น่าเชื่อถือพอเป็นแหล่งข่าวเป็นข่าวรายงานอาจจะน่าเชื่อถือกว่าคนก็ได้ไหมคะ
ก็ไอ้มนุษย์ยังไม่กล้าสู้หน้าเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือได้ไง ก็ขนาดเปิดหน้านี่นะครับแล้วเสียคน อดิศรอยู่ไหนคุณอดิศรเพียงเกตหลังจากนี้ไป
อืม
จะเอาจะเป็นจะตายให้ได้นี่นะครับ
อืมอืม
หนีไปบวชเนนหรือเปล่านะเนนก็ไม่ได้จำกัดอายุเหมือนกันเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าแหล่งข่าวนี้ซึ่งผมเชื่อว่าแหล่งข่าวเนี่ยที่ปล่อยให้ผู้สื่อข่าวเชื่อได้เนี่ย ต้องเป็นบุคคลนะครับที่น่าเชื่อถือผมว่าความสูงเกิน แต่ คุณต้องโผล่หน้ามา วันนี้แถลงเลย ว่าบัดนี้พรรคเพื่อไทยก็ประชุมเป็นมติพรรคเนี่ย คุณต้องประชุมใหม่หรือเปล่าเนี่ย คุณต้องมันเล่นข้าวของขายข้าวหม้อแกงลิงไม่ได้
อืม
นะครับคุณก็ต้องมาแถลง เรียกประชุมและแถลงเพื่อเปลี่ยนมติใหม่ เพราะวันที่อาจารย์ชูศักดิ์มาแถลงนี่เป็นมตินะ
อืม
ว่าพรรคเพื่อไทยมีมติและเมื่อวานหมอชลน่านนี่คำรามถึงขนาดนี่คือการขอ
ไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข่งนี่คือการขอ
อืมให้ไหมล่ะ
นะครับ เราเคยคุ้นๆนี่คือการปล้นนะแต่ว่านี่คือการขอ
อ่า
นี่คือการขอเป็นการขอที่เสียงดังที่สุดนี่คือการขอ นะครับ คนให้นี่มันจะตกอยู่
มันควรจะต้องเป็นผมขอครับอย่างนี้นะ
ก็ขอมันต้องเป็นแบบนี้นี่คือการขอ
มีนักวิชาการบางคนบอกถ้าขอทำไมไม่ไปพูดในวงเจรจาทำไมต้องออกมาพูดสาธารณะ
คือทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
มันผิดปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ ก็ขนาดตัวเป็นอ้าปากเห็นภาพเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยมันยังกลับไปกลับมานะครับนี่ครั้งที่สี่แล้วเนี่ยครับแหล่งข่าวครั้งที่สี่ ซึ่งเนี่ยนะครับใครพูดเนี่ยแสดงตัวมา
อืม
สองนี่คุณหารือกับพรรคเลยหรือยัง ประชุมกันเมื่อไหร่ถ้าประชุมบอกหัวหน้าพรรคเลยยัง
อืม
เพราะว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยที่ไปตะเวนขออยู่เนี่ย ไปขอตำแหน่งประธานสภาอยู่นี่คือการขอยกมือขึ้น <laughs> นี่คือการขอยกมือขึ้น
ยกมือด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเอาละ คนเชื่อก็จะได้สบายใจ พรรคเพื่อไทยต้องเรียกประชุม และต้องเชิญนายสุชาติตันเจริญมาแถลง ว่า ไม่ว่าพรรคการเมืองเล็ก หรือพรรคการเมืองใด เสนอข้าพเจ้าเป็นประธานสภา ข้าพเจ้าจะถอนตัว และเรียกร้องว่าอย่าเสนอข้าพเจ้าโดยเด็ดขาด เพราะพรรคเพื่อไทยประกาศยกตำแหน่งให้กับพรรคก้าวไกลแล้ว
อืม
มีไหมมีไหมมีไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ การให้แหล่งข่าวที่ไม่รับผิดชอบแบบนี้เนี่ย ผมนี่เห็นใจประชาชนมากคือเขาไม่ต้องการภาพเนี่ยเขาต้องการไอ้คู่ไอ้สาวแก่กับชายหนุ่มที่ถูกคลุมถุงชนเนี่ย <laughs> ซึ่งสาวแก่อยู่ในอารมณ์วัยทองสุดขีด
ที่พ่อแม่บังคับ
วันนี้เอา วันพรุ่งนี้ไม่เอา
อ่า
มะรืนเอา
อืม
มาเรื่องไม่เอาอีกแล้ว นี่คือวัยทองสุดขีดแล้ว
อันนี้เห็นภาพชัดมากนะ
เห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
ชัดมาก
นะครับคือประชาชนก็ยังอยาก ให้ชายหนุ่มกับหญิงแก่วัยทองเนี่ย มันครองรักพอบอกว่าเขาดีกันแล้ว
อ่าอ่า
เชื่ออีกแล้วเชื่ออีกแล้ว
ลุ้นคู่จิ้น
ทีนี้ต้องไม่ลืมว่าไอ้นั่นมันวัยทอง อารมณ์มันไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่กี่วันนี้มันเปลี่ยนมาแล้ว4 ครั้ง
อ่า
นะครับแล้วไปเชื่อมัน
เอ๊ะหรือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ หรือเพราะว่ากระแสสังคมกดดันแล้วไม่มีใครยืนข้างเพื่อไทยเลยไหมคะ
ก็เราก็กดดันนี่แทงก่อนเขย่าอะแทงไงโล
ก็เลยเปลี่ยนรอบนี้อาจจะรอบสุดท้ายก็ได้
มันมีรอบสุดท้ายที่ไหนก็นายกทักษิณตั้ง20 รอบ ไอ้นุ่นบิดาแห่งการเลื่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกนี้ไอ้ลูกกระจอกแห่งการเลื่อนมันจะไม่เลื่อนอ่ะ ไหนไอ้ตัวซาซาจิตจัดยืนการ
อืม
นะครับ พังเป็นพังแตกเป็นแตกแยกเป็นแยก เอา ไงเป็นอย่างนั้น
เปลี่ยนอีกแล้ว
นี่คุณเป็นอะไรคุณเป็นไวยทอง คุณอารมณ์แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนตลอดเวลากลางวันพูดอย่าง3 ทุ่มแปลเป็นอีกอย่างแล้วสองบุคลิกเป็นไบโพล่ายังไงนะ
ไอ้นี่ผมมองเห็นระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เลยนะ
เด็กมันนิ่ง
ไอ้นี่มันนิ่ง มันมีสภาวะผู้ใหญ่
หรือว่ายาหมด
เห็นชัด
ยาหมดด้วย เพราะฉะนั้นนี่นะครับ การให้ข่าวโดยลักษณะแหล่งข่าวอ้างอิงแบบนี้เนี่ยจริงอยู่
อืม
น่าเชื่อถือแต่ว่าการไม่ปรากฏหน้าและปรากฏตัวนั้นเนี่ย
อืม
มันเชื่อได้ไหม เพราะไอ้ที่พูดมา3 ครั้งเนี่ย ปรากฏหน้าปรากฏตัวปรากฏเสียง และอันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวบังเอิญว่าพอโยนมาพูดนี่มันเป็นสิ่งที่คนก็อยากได้
อืม
คนก็อยากจะได้ยินในสิ่งที่ตัวเองอยากต้องการจะได้ยินอ่ะ ก็เหมือนกับบรรดาผู้นำทั้งหลายเหมือนกันต้องการจะได้ยินสิ่งที่ตัวเองจะได้ยินพอดีกันได้พรรคเพื่อไทยถอยแล้วโอ้ยชโยชโยชโย
อืม
หารู้ไหมไอ้นั่นไวทอง ไอ้นั่นมันสองบุคลิก
อืม แล้วบางคนนี่วิเคราะห์ถึงขั้นว่าเพื่อไทยดิวสวได้แล้วแน่เลยถ้าพิธาไปไม่ถึงฝันเพื่อไทยขึ้นฝั่งได้สำเร็จแน่
ดิวใครอ่ะ
สวสนับสนุนแน่ถ้าไม่ใช่คุณพิธา
ใครเป็นบิดาสวล่ะ บิดาสวเปลี่ยนแหวนนุ่นจัดฮวงจุ้ยใหม่ นั่นน่ะบิดาสวไปถาม บิดาสวแล้วอย่างผู้ให้กำเนิดสว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
อืม
คือถ้าโจทย์ทางการเมืองเนี่ยนะครับซึ่งพิธาไม่ผ่านมาตั้งแต่ต้นที่เราบอกว่า มันทิพย์ทั้งหมดอ่ะมันเป็นนายกเมืองทิพย์ครม.เมืองทิพย์อ่ะที่แบ่ง14 บวก 1อะไรทิพย์ทั้งนั้นอ่ะ มันจะมีของจริงคือตำแหน่งประธานสภาเท่านั้นที่เหลือมันทิพย์หมด แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับอยู่ภายใต้สมการ312เนี่ย
อืม
ก็ทิพย์เหมือนกัน มันจะต่างอะไรกัน จะเอาใครมาเอาก็ MOU เอามีลุงเอามีลุงไม่มีเราเนี่ย
อืม
ก้าวไกลก็พูดนะตอนโค้งท้ายเพื่อไทยก็พูดตามนะ
ใช่ใช่เขาพูดเหมือนกัน
เอาลุงไม่ได้ทั้งคู่เลยนะ
อืม
ครับและหมอชลน่านนั่งอยู่ไม่ได้ก็ประกาศลาออกชัดเจน
อืม
นะครับเอาเทปเก่าๆมารีรันเนี่ย
อืม
ก็บอกเอามาวันไหนจะกลายเป็นพรรคต่ำ10อยู่ไม่ได้ตัวเองก็รับผิดชอบในการลาออก มีลุงไม่มีเรา เห็นไหม และ MOU 8 พรรคไม่เอากัญชาอีกเอา
อืม
แล้วเหลืออะไร ทีนี้จะไปเอาสว เศรษฐาจะไปเอาสวที่ไหนสวอยู่นู่นคนตั้งเขาคือพลเอกประยุทธ์
อืม
ร่วมกับคณะ3 ปอน เพราะฉะนั้นจะอธิบายอย่างไรนั้นเนี่ยมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์รองรับ
อืม
ทีนี้นะครับที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือว่าอะไร ตราบใดที่นายสุชาติตันเจริญเนี่ย บ้านริมน้ำเนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยก็รู้จักบ้านคุณสุชาติแล้วนี่
อืม
รู้จักนี่นะครับคนในครอบครัวของคุณสุชาติมีความสนิท นะครับการสัมภาษณ์ระหว่างนายกทักษิณกับ บุตรของคุณสุชาติมีความเป็นสนิทสนมระหว่างบุตรด้วยกันก็มีความสนิทชิดเชื้อกัน
คุณมดดำ
นี่เป็นภาพสาธารณะที่เป็นที่รับรู้นะครับไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อคนสงสัยกรณีคุณสุชาติตันเจริญเนี่ย มันง่ายไหม เช่น ถ้าคุณสุชาติไม่มาพรรคเนี่ย พรรคก็ไปหาคุณสุชาติ
อืม
และพากองทัพสื่อสารมวลชนว่าเพื่อความสบายใจ
อ่า
ของสาธารณะ
อืม
และพรรคก้าวไกลก็จะได้ ดำเนินการเรื่องประธานสภาอย่างเข้มข้น เรามาร้องขอและให้คุณสุชาติพูดเอง
อืม
ว่าแม้ว่าจะมีพรรคการเมืองอื่นใด ซึ่งผมก็ระแคะระคายว่าคนเสนอคุณสุชาติเนี่ย นะครับผมกลัวทายถูกขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อคนกลัวคนช็อก
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณสุชาติประกาศยืนกรานอันเนี้ย มันก็โอเค นั่นเชื่อละนะครับเกมการเมืองเปลี่ยนละเกมการเมืองเปลี่ยนละ นี่ยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากคุณสุชาติ ฟันคุด ดูม้าแข่ง <laughs> จนกระทั่งไปหาหมอตอนไปดูม้าตอนไปบอกว่าไปดูม้า
เออ
ตอนกลับมาบอกไปหาหมอ
เออ
แล้วก็ยิ้มสบายใจ
พวกนี้ไม่กิน
ตรงกลางเนี่ยตรงกลางมีแมว
เออ
ทีนี้เนี่ยนะครับผมจึงบอกว่า การพูดอะไรที่มันไม่รับผิดชอบเนี่ยพรรคก้าวไกลมันจึงไม่ผลีผลาม
อืม
คืออาการของพิธาดูวอลเล่เสร็จเมื่อคืนนี้นี่หลังจากข่าวนี้ออกมันมือถือนี่อยู่ในสนามก็เห็น นะครับยังไงเขาก็ได้รับการแจ้งนะครับ ว่ามีข่าวที่นี้ออกไปเขาไม่ผลีผลามไม่ไปโดดงับ กลัวเป็นเหยื่อปลอม นะครับปลาที่มันปลาตัวใหญ่ที่มันตายกันอยู่
ไม่ผมว่าเขาอาจจะรู้ตามที่พี่ตู่พูดก็ได้นะพิธามันอาจจะรู้ว่าคุยกับคนวัยทองอยู่
อืม
แล้วก็3 ทุ่มเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ก่อนกินยา
อารมณ์แปรปรวน
ก่อนกินยาพินพีคสุดแล้ว
และยามันอยู่ไหนว่ายาอยู่ไหนวะเอ๊ะเมื่อกี้วางไว้หัวเตียงใครเจอไหมยาเจอไหมแล้วยาหายาไม่เจอ
หมดฤทธิ์ยา
มันก็บอกว่ายกตำแหน่งประธานสภา ลุงเช้ากินยาได้ ตำแหน่งประธานสภาอยู่ไหนแล้ว
หรือไม่ก็ให้ก้าวไกลออกมายืนยันไหมคะถ้ามันเป็นการเจรจาตกลงทั้งสองฝ่ายใครคนใดคนหนึ่งพูดก็ได้ว่าได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วว่าเขามอบให้เรา
ใครคนมอบอ่ะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าเวลาขายบ้าน
ค่ะ
เขาบอกไม่เห็นบ้านอย่าซื้อ
อืม
ตำแหน่งการเมืองก็เหมือนกัน คือขณะนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ตำแหน่งประธานสภาคือตำแหน่งชี้นายก ในกรณีนี้นะ และแน่นอนที่สุด นะครับถ้าเกิดสมการอย่างที่ว่าสมมุติเอาจริงก่อน นะครับที่ผมไม่เชื่อสักขี้แมวเดียวเนี่ยนะ เขาจะได้เช็คบรรดาสวภาแตกได้ ว่าในการโหวตเลือกคะแนนลับเนี่ยนะครับเมื่อคุณสุชาติกรณีคุณสุชาติจะไม่ถอนนี่นะ แล้วพรรคเพื่อไทยมีมติ สนับสนุนคุณพรรคก้าวไกล
อืม
นะครับคุณหมออ๋องเนี่ย
ค่ะปฏิพัฒน์
เป็นประธานสภา
ค่ะ
นายสัตวแพทย์ ก็จะได้เช็คได้ นะครับว่า เสียงที่โหวตให้คุณสุชาติ เกิน251ไหม แต่เกิน251 แสดงว่าบัดนี้สวภาแตกแล้ว แต่ยังไม่เห็นตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนายกผู้ก้าวข้ามความขัดแย้ง นะครับอย่างพลเอกประวิตรก็ได้เดินเกมต่อ คือหมายความว่าเช็คความชัวร์เลย นะครับโดย double check เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยืนกรานเนี่ย มันยังเช็คไม่ได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนที่สุดว่าเอาละพรรคเพื่อไทยไม่เสนอใครอย่างที่ผมบอกพรรคเพื่อไทยไม่เอาก็ยังได้สุชาติพรรคเพื่อไทยเอาก็ได้สุชาติ พรรคเพื่อไทยเสนอคนอื่นก็ได้สุชาติพรรคก้าวไกลเสนอหมออ๋องก็ได้สุชาติ ตราบใดที่สุชาติยังไม่ประกาศถอนตัว
อืม
ประกาศไม่รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียว ถ้าแหล่งข่าวนี้มันเป็นความจริงเนี่ยนะครับบรรดาผู้บริโภคความสุขทั้งหลายคุณฟังผมนะ ผมไม่ใช่มองโลกในแง่ร้ายของคนบอกมองด้านลบ
อืม
เรามองบวก มาหลายสิบปีแล้ว ถูกต้มกันมาจนเปื่อยจนยุ่ยไม่ใช่ต้มธรรมดาใส่ยางมะละกอย
เปื่อยเร็วกว่าเดิม
กะเอายุ่ยเลย
เอายุ่ยเลยละลายในปาก
เอาเร็วด้วยเอายุ่ยด้วย
เอาละลายในปาก กลัวมันจะไม่แตก เหมือนเอาช้อนเขียวใส่ต้มถั่วเขียวอย่างนั้นนะคือตีจนเละ
อืม
เปื่อยจนเละสภาพนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจะเนี่ยนะครับมันจะไม่น่าเชื่อจนกว่า สุชาติตันเจริญเปล่งวาจาประกาศในที่สาธารณะ
อืม ค่ะ
ผมก็จะได้พูดถึงแผนสอง
<laughs> ยังไม่จบ
มี
แผนมันมีอยู่
แผนมีอยู่มีแผนหนึ่งมีแผนสอง
นึกว่าจะจบ
และผมรู้ด้วยคนเสนอสุชาติตันเจริญเป็นใครแต่ผมกลัวคนช็อกพูด
อืม อืมอืม
แต่ว่าขอไม่พูดก็แล้วกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การเมืองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
ค่ะ
อย่างที่บอกว่า100 คำพูดไม่สู้หนึ่งการกระทำนายกทักษิณพูดว่าจะกลับบ้าน20
อืม
ครั้งและยังไม่กลับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับไปกลับเป็นทางการใน3 ครั้ง เมื่อคืนนี้ไม่เป็นทางการ1 ครั้งระหว่างทางเนี่ยซัดกันนัวเนียหมด
อืม อืม
นะครับพูดมันยิ่งกว่าชัดเจนถูกคลุมถุงชน นะครับถูก เหมือนพ่อแม่มัดได้ติดกันนะครับคือเสียง25นะครับอยากจะออกก็ออกไม่ได้แปลความว่ากูเบื่อมึงเต็มทีแล้วกูอยากจะไปกูไม่อยากอยู่ มันก็ชัดยิ่งกว่าชัดอะแปลเป็นยังไง พอตอนกลางคืน ดีกัน <laughs> ยกได้ยกได้ อารมณ์แปรปรวนสาวแก่วัยทองแบบนี้เนี่ยผมว่า คือถ้าเชื่อสนิทเลยเนี่ย มันลำบาก เอาต้องคุยในช่วงเขากินยาเป็นปกติ อย่าคุยช่วงยาหมด
อืม
ไม่ว่าจะหมดฤทธิ์หรือยาจะหมดขวด
ค่ะ
เราจะหาความจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยความจริงมันไม่สลับซับซ้อนแล้ว
ค่ะ
มันหาทางออกของมันได้
อ่า
เนี่ยคือทางออกชัดเจน